เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับข่าวสารเกมที่น่าสนใจนะทุกคน ก็ในวันนี้นะ เป็นวันที่ 16 เนาะ ของเดือนตุลาคม วันนี้ทางตัวเกมอย่าง Bleach เนาะจะทำการเปิด closed beta ให้เราได้ทำการเล่นกันนะ ก็เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ โหลดเซิร์ฟ closed beta ก็แล้วกันนะ คิดว่าน่าจะโหลดได้น่าจะโหลดกันเล่นได้กันทุกคนนะ ส่วนที่อยู่ตรงหน้าโหลดในส่วนตรงนี้น่าจะต้องรอทางตัวเกมเขาอัปเดตนิดนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานเราสามารถเข้ากันได้เนาะ พอวันนี้ตอนเช้าแบบเปิดโหลดปุ๊บ มันขึ้นหน้านี้เลย มันขึ้นหน้าแบบไม่มีเลือกเซิร์ฟหรือว่าอะไรเนาะ น่าจะต้องรอผ่านไปสายๆก่อน เพราะทางตัวเกมมันจะเปิดให้เราเล่นประมาณ 10 โมงนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการดาวน์โหลดว่าเราสามารถโหลดจากยังไงบ้างเนาะวิธีแรกเราก็โหลดได้จาก Emulator หรือว่าเป็นมือถือ Android เท่านั้นนะiOS รู้สึกจะยังไม่มีให้โหลดนะ เพราะว่า iPad ผมไม่สามารถโหลดได้เนาะ ก็คืออย่างแรกก็คือมาที่ Play Store เลย นี่เลยนี่เลย หลังจากที่เรามาที่ Play Store แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า Bleach Soul Resonance นั่นเอง นี่กดไปปุ๊บ มันจะขึ้นมามีทั้งหมด 2 อันนะ ก็อันแรกมันจะเป็นสำหรับอันที่ลงทะเบียนนั่นเองนะทุกคน อันนี้ลงทะเบียนมันจะยังไม่สามารถโหลดได้เนาะ เพราะว่ามันเป็น ของที่ยังไม่เปิดนะ แต่อันที่เราสามารถโหลดได้ก็จะเป็นอันนี้ นี่ มันจะเขียนว่าทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนั่นเองนะทุกคน อันนี้คือสามารถโหลดมาใช้งานได้นั่นเอง นี่มันก็จะมีแบบเป็นภาษาไทยให้ด้วยนี่เห็นปะ พร้อมปลดปล่อยบรังไคกันแล้วหรือยังนี่เป็นเบียคุยะเท่ๆ สร้างฉากตรงฉบับต่อสู้อะไรพวกนี้นี่ แล้วนี่ก็อะไรปลดปล่อยดาบฟันวิญญาณ แล้วก็อะไรอะสับเปลี่ยนตัวละครได้ดังใจเหมือนจะมีเป็นการเปลี่ยนตัวละครด้วยเนาะ แล้วก็นี่เลย ต่อสู้เพื่อปกป้องมีสุ่มกาชาด้วย 80 โลเนาะการันตี ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกลือขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะ 80 โล มันอาจจะออกก่อนก็ได้ละมั้งนะ แต่ตัวละครคิดว่าช่วงแรกๆน่าจะไม่มีตัวละครอะไรเป็นพิเศษหรอก น่าจะมีเป็นพวกนี้เนี่ยเป็นอิจิโกะ แชทอาบาไลเบียคุยะ แล้วก็ลูเคียอะไรพวกนี้ คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้เนาะแน่นอนนะว่าสำหรับใครที่มาถึงหน้าตรงนี้แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดกดติดตั้งไปได้เลย ผมไม่แน่ใจว่าหลังจากที่คลิปนี้ลงไปแล้วอ่ะมันจะยังโหลดได้ต่อหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะโหลดได้เรื่อยๆมั้งเพราะว่าดูๆแล้วเขาน่าจะเปิดให้ทดสอบเล่นกันทุกคนนะ คิดว่าไม่น่าจะมีแบบกำจัดสิทธิ์หรือว่าอะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันอุตส่าห์เปิดให้เราดาวน์โหลดกันได้ทุกคนขนาดเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันมากำจัดสิทธิ์ในการเล่นอีกนี่น่าปวดหัวยิบหาย เพราะว่าถ้าตามหลักแล้วการที่มันจะกำจัดสิทธิ์ในการเล่นอ่ะ ก็คือมันจะส่งข้อความมาหา ในโทรศัพท์มั้งรู้สึกจะเป็นในโทรศัพท์มั้งที่เป็น Bleach อะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเมลหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์แต่จำได้ว่ามันมีเกมหนึ่งที่ใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ในการลงอะนะ ก็แน่นอนนะว่าหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วเราก็กดเริ่มเล่นไปได้เลยนะพอเรากดเริ่มเล่นมามันจะอัปเดต patch อะไรพวกนี้นะมันจะมีให้โหลด patch ประมาณกี่กิกนี่แหละมั้ง รู้สึกว่าความจำทั้งหมดมันจะใช้ประมาณ6กิกมั้งนะถ้าจะไม่ผิดอะ ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่โหลด patch เสร็จแล้วมันจะค้างอยู่หน้านี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลบแล้วลงใหม่ช่วงแรกๆอะมันอาจจะไม่ได้ค้างอยู่หน้านี้แล้ว มันอาจจะไปอยู่หน้าที่แบบว่าหน้าเลือกเซิร์ฟมันรู้สึกจะมีเซิร์ฟอะไรนะเซิร์ฟ SEA เซิร์ฟเกาหลี แล้วก็เซิร์ฟจีนหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยมั้งนะเห็นแต่ผมจำได้ว่ามันมี4เซิร์ฟอะแต่จำไม่ได้ว่าเซิร์ฟที่เหลือมันมีอะไรบ้างจำได้ว่ามันมีเซิร์ฟเอเชียอยู่ จำได้แค่ว่ามันมีเซิร์ฟเอเชียจำได้อยู่เซิร์ฟเดียวนี่แหละกับเซิร์ฟเกาหลีมั้งเกาหลีรู้สึกว่าน่าจะมีมั้ง ไม่แน่ใจว่าผมจำผิดหรือเปล่าแต่คิดว่าเหมือนน่าจะมีอยู่ ก็เข้าก็ประมาณนี้กันก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปสอนโหลด Bleach Resonance นะทุกคนก็ยังไงใครที่สนใจเกม Bleach ก็สามารถลองโหลดมาเล่นได้เนาะเพราะว่าวันนี้ทางตัวเกมมันจะเปิดให้ closed beta ประมาณ 10 โมงนั่นเองนะช่วง 10 โมงก็พยายามรีบรีบเร่งเข้ามาก็แล้วกัน เพื่อบางทีแบบว่าเอ้ยคนเขาเข้าช้ากันนิดนึงนี่คือแบบสละสิทธิ์ที่อุตส่าห์ โหลดได้มามันอาจจะ โดนแย่งไปแบบสิทธิ์หมดอะไรพวกเนี้ย ก็ระวังเอาไว้ด้วยก็แล้วกันยังไงก็ 10 โมงก็ลองแอบแบบกดเข้ามาดูก่อนเผื่อมันอาจจะเข้าได้นะ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจนี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ